เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahunny นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาละในครั้งนี้นะครับ ผมจะทำการเล่น challenge กันอีกครั้งหนึ่งและดูกันว่า เราจะสามารถเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ ผม login มาจะปีนึงแล้วครับ <laughs> เอาไหนดูซิไฮนะ ชื่อด่านว่าไฮ มีวิลเลจให้เล่น อย่างนี้จริงๆก็แบบว่ายิ้มยิ้มไปเยอะแล้วนะ เลือกฮีโร่ได้ตามใจชอบมีวิลเลจให้ รู้ไหมผมจะเล่นอะไร เล่นปุ๊บเข้มแข็งทันทีเลย โอ้โหมีฟ้าร้องด้วยนะครับวันนี้ ฝนไม่ได้ตกมานานนะ เพราะว่าเรามาอยู่ในฤดูหนาว ทำให้ฝนมันก็หายไปบ้าง แต่ก็ เหมือน วันเนี้ยที่ผมอยู่เนี้ยก็เริ่มจะฝนตกแล้ว ทุกคนก็ระวังด้วยนะ เวลาอากาศเปลี่ยนอะไรเนี่ย คนเข้มแข็งในโลกเรามันไม่มีนะครับ มนุษย์เราก็ยังไงก็ป่วยไข้กันได้นะครับ รักษาตัวเองกันให้ดีๆด้วยครับ ฮีโร่ตัวนี้ตัวเดียวน่าจะเข้มอยู่ อ่ะ ผมลืมปรับบลูนใหญ่ให้กลับเป็นเหมือนเดิมนะ ก็ยังจะใหญ่ต่อไปนะครับ ตราบใดที่ผมยังไม่ลืมนะ มันก็จะยังใหญ่โตมโหฬารอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไร โอเค อือฮึ สบายครับ เริ่มมาก็ ซื้อบานาน่าฟาร์มก่อน อือฮึ การมีเงินที่ดีชีวิตเราก็จะดีตามเงินครับ จะซื้อไม่เยอะมากนะ เพราะว่าตัวที่เขาให้เราเล่นอ่ะ มันจำนวนน้อยมาก ก็คือว่าถ้าเราสร้างได้สมบูรณ์แบบแล้วก็จบแล้ว ผมอาจจะสร้างบานาน่าฟาร์มสัก4ต้นพอ ไม่ต้องเอาถึงแบบว่า 5 6 7 8 ต้น ไม่จำเป็นครับ และตัวที่ผมจะสร้างเนี่ยมันอยู่ในหัวหมดละ ว่าจะสร้างอะไรยังไงไว้ตรงไหน ก็โอเคนะ บานาน่าฟาร์มถ้าคุณคิดจะไปสายล่างอยู่แล้ว แบบที่ผมกำลังจะทำอ่ะ ไม่ต้องไปอัปเกรดสายบนอ่ะ คุณก็เก็บเงินนะครับ แล้วซื้อต้นที่2ไปเลย ไม่ต้องอัปเกรด เพราะว่าถ้าคุณจะไปสายล่างแล้วคุณอัปเกรดไปก่อนนะ มันไม่ได้เงินเพิ่มครับ มันจะทำให้คุณได้เงินที่ช้าลงมากขึ้นไปอีก ไม่แนะนำนะ ให้เล่นแบบนี้แหละกำลังดีนะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าต้นเกมอ่ะ ถ้าเรามี adora ก็ สบายแล้วครับ อยู่แล้ว ถ้าจะเสริมให้ดีกว่านั้นก็คือว่าเหมือนกับ เรากดใช้ความสามารถเขาก็ได้ไง มันเก่งอยู่แล้วล่ะ ต้นเกมก็ชิวๆไป การเงินอะไรก็ไม่จำเป็นต้องโอเวอร์ เกินความจำเป็น โอเค ต้นที่4สุดท้ายละ 4ต้นพอทุกคน โอเค ถ้าตัวพังตัวมาเราจะทำยังไงล่ะ น่าคิดเหมือนกันนะ อ่ะ ทำแบบนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าตอนแรกมา ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คำว่าตอนแรกมา ยังไงก็ตามนะ ถ้าจะเล่น Dart Monkey ให้เป็นสายที่เข้มแข็งที่สุด ยังไงคุณก็ต้องไปกับสายล่าง Crossbow Master จริงไหม ยังไงมันก็ต้องอัพแบบนั้นอยู่แล้ว
Feel the sun's power.
2,465 จัดไปใน Banana Farm โอเค บลูนสีม่วงกำลังจะมา จริงๆ ปกติ adora จะยิงไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเรากดใช้ความสามารถของเขาอะจะยิงเข้าครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกัน ทางตัวนู่นเลย Dart Monkey จัดการให้ ใน Banana Farm สายล่าง2แล้ว ตัวที่3กำลังจะมานะ ใช้เวลาไม่นานครับ กดเผื่อไว้
Feel the light.
แต่ไม่ต้องกลัว ไม่กี่ด่านเท่านั้นแหละ โอเค ตอนสุดท้ายแล้วครับ พอทำให้เป็น tier 3ได้เดี๋ยวอัพเป็น tier 4ด่านต่อไปเป็นตัวเหล็ก adora ยิงได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหา
Feel the sun's power.
โอเค แล้วหลังจากคราวก่อนๆนะ มันทำให้รู้ว่าเราสามารถที่จะอัพสายกลางไปได้เลยฮะ คือการเงินถ้าเราคิดจะไปอยู่แล้ว อัพไปก่อนเลยยังไงก็คุ้มกว่า ได้เงินเร็วกว่า เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วครับ โอเค เพิ่มขึ้นมา ผมวางให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน ผมรู้อยู่แล้วครับว่าตัวไหนผมจะวางไว้ตรงไหนในด่านนี้ ผมจะวางแค่นี้เลย ดาร์ทที่เหลือผมไม่ใช้ ผมจะใช้แค่นี้ อือฮึ ถึงจะให้มันเป็น crossbow master ไปเลย ไม่ใช่สิ เป็น crossbow มันยังไม่ต้องถึงแบบว่าระดับ tier สูงอะ tier 2อะไรอย่างนี้ไปก่อนก็ไม่ติดอะไรนะ tier 3สิ พูดผิด ไม่งั้นมันจะไม่ใช่ crossbow เนาะ โอเค การป้องกันก็ดีประมาณนึง คือพอเหมาะสำหรับช่วงต้นเนี่ยแหละ อือฮึ adora ก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะทำการซื้อ Banana Farm เป็น tier 4ขึ้นมา การป้องกันก็ทำได้ดีอยู่แล้ว เฮ้ยด่านนี้ไม่น่าไหวฮะ
Feel the light.
คือผมต้องให้ โอเคผมได้โอเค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 ทำได้ทำได้ทำได้ได้อยู่ การเงิน tier 4 <laughs> เร็วด้วยอย่างนี้แอบสบายครับ เริ่มปรับการโจมตีของ adora เป็น strong แทนละ เนี่ยพวกพังตัวเนี่ยแหละจะเป็นปัญหาให้กับผม โอเคได้อยู่พอดีครับการป้องกันพอดีครับ ว้าผมว่าผมต้องอัปเกรดเพิ่มจริงๆแล้วล่ะ โอเค อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาละ ดียิ่งขึ้นนะครับ อุ๊ยแย่แล้วเจ้านี่เป็นอ๋อโอเคไม่เป็นไรนึกว่า regen ตัวนี้จะสร้างปัญหาให้กับเราได้
Feel the light.
ด่านนี้ตามปกติให้เล่นถึงด่าน60นะแต่เราจะนั่นเลยครับลัดคิวไปถึงด่าน100ไปเลย ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ การป้องกันช่วงนี้จะง่ายมาก เสริมขึ้นอีกนิดนึงอ่ะโอเคเลยล่ะแต่เท่านี้ก็ โอเคอยู่นะยิ้มยิ้ม พอมันเป็น crossbow สายนี้แล้วมันก็ดีขึ้นนะเนาะ
Feel the light.
โอเค เดี๋ยวขอ tier 4อีกตัวหนึ่ง แล้วก็สบายละเดี๋ยวจะซื้อเจ้า Village เพิ่มขึ้นมาได้ละเอามา buff ขออีกตัวหนึ่ง
Feel the light.
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อ Village เข้ามาได้ละ โอเคครอบคลุมถ้าครอบคลุมทุกตัวก็ไม่มีปัญหา ทำให้ตี พังตัวตีได้ทุกรูปแบบก็ adora จะเข้มแข็งสุดๆทุกตัวที่มีจะแข็งแกร่งมากๆแค่นี้โหดแล้วนะ ตีได้ทุกรูปแบบ แล้วก็ สามารถตีพังตัวได้ โอเค แต่ในวิลเลจก็จะเสริมวิลเลจเข้าไปอีกตัวนึงครับ ซึ่งจะเป็นวิลเลจสายบนล้วนๆเลย ล้วนๆ จะทำให้ถึง tier 5โอ้โหเสียงฟ้าร้องผมไม่รู้ว่าคนอื่นได้ยินหรือเปล่านะ โหแต่เสียงฟ้าร้องข้างนอกนี่มันช่างแบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องเอาการเลยอะ โอเค
Ready yourselves.
เอาเป็น tier ที่สูงขึ้นหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ผมสร้างมาเพื่อจะเอาเป็นสายบนอยู่แล้ว โอ้ผมน่าจะอัพอันนี้ก่อน ช่างมันเถอะ ได้เหมือนกันไม่เป็นไรทุกคน ส่วนเจ้านี้ก็จะกลายเป็นสาย Ultra Juggernaut สายบนนั่นเอง โอเค ทีนี้ คือตัวที่มันให้เราใช้มีแค่นี้เนี่ยแหละ ผมว่ามันน่าจะโอเคละ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรด Banana Farm ให้กลายเป็น tier 5 <laughs> เอาจากความรู้สึกตรงๆเลยนะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องเอาการเงินถึง tier 5เท่าไหร่ มันจบแล้วล่ะ ถ้าเรามาได้ถึงขนาดนี้นี่ผมถือว่า มาได้ไกลเอาการละ แต่เนื่องจากว่าเงินเหลือ ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร <laughs> โหดเลยทุกตัวตอนนี้นี่เก่งมาก ไม่ธรรมดาทุกตัว กำลังจะ 51,000 แล้ว ถ้าเราไม่เอาเงินไปซื้อของอย่างอื่นก่อนนะ Banana Farm tier 5นี่ผมได้เร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ผมก็ถือว่าโอเคละ สบายๆครับ ตัวแรกที่ผมจะสร้างก็น่าจะเอามาเป็น นี่ก่อนเลยนะ Grave Lord นะ 32,300 แป๊บเดียวก็เนี่ยได้แล้วเนี่ย คือแบบเก็บเงินแค่แป๊บเดียวจริงๆอะ
Prepared. Well done.
ได้แล้ว แล้ววงล้อ โอเคเราชนะ ธรรมดา ไปต่อให้ถึง100ครับ เก็บ Insta Monkey วงล้อนั้นอยู่ตรงกลางวงที่สวยงามที่สุดเลย วนมาเจอ 1 2 3 4 รอบ สบาย พักกินน้ำเย็นนะ อยู่ประเทศไทยก็ จะมีน้ำเย็นนะเนาะ เป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าดีที่สุดแล้ว <laughs> โอเค
Some power.
กองเซรามิกทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมี Village tier 5อยู่ อย่างที่เคยบอกถ้า Banana Farm โจมตีเป็นด้วยนะ จะดีมากเลย อย่างเช่นเอาแนวไหนดีอะ แบบ เป็น Banana Farm แล้วสามารถที่จะ เรียก กับดักกล้วยก็ได้กับดักเปลือกกล้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันทำได้ผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหม แทบจะ maximum ทุกอย่างแล้วนะเนี่ย โหดอะ ดีไม่ดี Ultra Juggernaut นั่นน่ะได้ยิงมันได้ยิงน้อยมากนะเพราะโดน Crossbow Master ถึง2ตัว แล้วก็ Village tier 5สายบน ช่วยกันโจมตี และซ้ำยังมี adora มาช่วยอีก โอ้โห เข้มแข็งอย่าบอกใคร แต่ด่านนี้ มันจะยังเหลืออยู่1ตัวนะที่ยังไงมันก็ไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรผมคิดแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบจบเร็วมาก เดี๋ยวอัพ 34,000 อันนี้ครับ เรียบร้อย end game ได้แล้วถ้าอัพ 34,000 เสร็จ โอเคมันจะเป็นการเล่นที่ conclude หรือว่า จบได้ค่อนข้างเร็วนะ จริงๆอ่ะผมอยากจะให้มันกินไปเลยอ่ะ
Let there be light.
โอเค level max ทันที เลเวลเต็มครับ โอเคผมซื้อทุกอย่างตามที่ผมคิดว่าผมพอใจแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องมีอะไรอีกแล้วนะเนี่ย แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเถอะ อุ้ยวางยากเอาการนะเนี่ย โอ้ย ไม่โอเค โอเค กลับมาใหม่แล้วครับ <laughs> การกินนี่คือเอามาทำเป็น EXP ให้กับ adora ตอนนี้ adora เลเวลเต็มแล้วอะตั้งแต่ด่าน 70 เร็วมากเลยอะ อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างแบบมินิมอลนะครับ สร้างไม่เยอะอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แต่ได้ผลที่ดีเยี่ยมแข็งแกร่งเลย ทีมนี้ตอนนี้แข็งแกร่งมากผมมองว่าเราน่าจะชนะด่าน100แล้ว แค่ป้องกันแค่นี้เพราะเราซื้ออะไรไม่ได้มากกว่านี้ละและนี่ก็คือสุดๆของที่ผมควรจะทำและทำได้ละ happy ครับ ไม่รู้จะเสริมอะไรแล้วนะสิ นี่แหละไปแบบมินิมอลอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โอเค ชิวๆสบายๆไม่มีอะไรมาก ไหนๆเงินเหลือเนาะ ซื้อกลับมาใหม่ครับ กินไปแล้วก็ซื้อกลับมาใหม่ โอ้โห คือ มันไม่มีอะไรผ่านมาได้แล้วจริงๆครับ fast forward ไปเลยได้ไหมแบบเร่งความเร็วปี๊ดไปเลย <laughs> มา DDT ผมก็ไม่กลัว จะตัวใหญ่เบิ้มอะไรขนาดไหนไม่กลัวเอา COMG ก่อนแล้วกัน
Ready the force of the sun. We are
สบายมากครับ สบายมาก เร็วปี๊ดเลย ชอบ ดูการโจมตีครับ ใช้ได้ดีเลย <laughs> เพราะมี Crossbow Master ช่วยยิงติด critical ก่อนเลยอะ
Well done.
ในวิธีด่านนี้ Crossbow Master ตัวนี้น่าทำ damage ได้เยอะที่สุด เยอะอยู่
I grow.
adora ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าระยะยิงมันไม่ถึงไง ถ้า adora ได้ตีก่อนก็อาจจะพอสู้ได้ แต่สู้ Crossbow ไม่ได้หรอก ถ้า Crossbow มันได้ยิงตลอดเวลา สู้ยากมาก
Well done.
สบายๆครับ เงิน 70,000 ชิวๆ เก็บยาวๆนะ โอเค คุณจัดหัวหน้าใหญ่ของคุณมาเลยดีกว่า คุณเอาตัวเล็กๆมาพวกนี้เขาทำอะไรผมไม่ได้ละ คุณเอาหัวหน้าคุณมาเลย คุณเอาแบดมาเลย <laughs> COMG 2 ตัว สบาย เงินเป็นแสนแล้วครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าจบแล้วน่าจะมีเงินประมาณเท่าไหร่ ผมเดาว่าสักประมาณ 400,000 แล้วกัน เยอะไปประมาณ ไม่ดิ 240,000 ผมเดาเลขไว้ประมาณนี้ ผมเดาไว้นะ มันคือการคาดการณ์ครับผม โอเค ชิวๆ สบายๆครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่รีบร้อน จะด่าน 90 แล้ว เดี๋ยวดู DDT นะ ผมว่ารวดเร็วแน่นอนอ่ะ ปราบได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกลัว มา DDT โชว์พลังให้ผมดูหน่อย รวดเร็ว รวดเร็วมาก ตัวมันก็เร็ว แล้วก็จบอย่างรวดเร็วเหมือนกัน happy ครับ ด่าน 91 <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว happy ชีวิตครับ โอเค รุมโจมตีพวกเขาเข้าไปครับ นี่ adora ยังไม่ได้เสริมความแข็งแกร่งโดยการกดความสามารถของฮีโร่เลยนะ เหมือนตีธรรมดาอยู่เลยนะ DDT สบายมาก โอเค เอ้ผมว่าการเงินที่ผมเล็งเอาไว้ว่า 240,000 รู้สึกจะเกินละ <laughs> นี่มัน 200,000 จะ 2 แล้วไง เร็วมาก UMG มาค่อนข้างไกลอยู่แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ พังแบบรัวๆเลย มันโดนกันชิ่งนะ ของวิลเลจ tier 5สายบน มันโดนกันชิ่งครับ สบายมาก DDT เหมือนมาปุ๊บตายปั๊บเลยอะเร็วมากเลย ดัน 96 เน้นจำนวนแบบนี้ยิ่งเสร็จเรา เพราะเรามีเจ้าตัวมุมแรง tier 5มายิ่งเยอะนี่ยิ่งโดนปั่นรัวอยู่ แล้วก็ตัวที่ถูกลืมอย่างอัลตร้าจักรนอตจริงๆก็พอช่วยเหลือได้อยู่เหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าตัวอื่นก็ไม่เป็นไร ด่านนี้แอบสบายครับ มีแค่ CMG เสริมเหล็ก 2 ตัว อึดหน่อย แต่ถ้าทำสามารถที่จะทำลายได้ก็ไม่มีปัญหา CMG เสริมเหล็กมันคืออึดมากอยู่แล้วไงเนาะ ด่านนี้ครับ ด่าน 98 ด่านอันตรายอยู่แล้ว เนื่องด้วย เรือบินมันเยอะมากครับ การที่มีเรือบินเยอะเนี่ย มันจะทำให้มีเซรามิกเยอะตามนะ ต้องช่วยกันโจมตี จริงๆไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้นะเนี่ย จบเร็วมากเลย ดีๆเสริมเหล็กก็จบครับ และนี่ก็โดน Ball of Light เข้าไป มีเงิน 300,000 เนาะ โหดมาก boost ขึ้นไปอีกครับ ขยี้อย่างรวดเร็วนะ แบดพังตั้งแต่ยังไม่ถึงโค้งอันตรงกลางเลยฮะ โอ้โห นี่สิ อินสตามังกี้ที่ผมเล็งมานานนะครับ อินสตามังกี้เป็นซูเปอร์มังกี้202 อันนี้คือตัวที่ใช้ได้เลยอ่ะ 202 นี่เยี่ยมเลย เพราะแบบอัพสายเดียวสายล่างนี่ผมก็ happy กับชีวิตละ <laughs> โอเค เงินจบมามี 310,000 ก็ happy อยู่นะ ใช้ได้เลยครับ สบายสบายไปนะกับ challenge ในครั้งนี้ คือ challenge น่าจะสบายมากเลยนะ ถ้าเขาไม่จำกัดสายการเล่นของเรา และถ้าเสริมวิลเลจมาให้ด้วยเนี่ย โอ้โห ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ แบบนี้ไง <laughs> เอาละครับทุกคน สำหรับการเล่นในวันนี้น่าจะเพียงพอไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง เอาละครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ